สราญกรุง อิ่มบุญอิ่มใจให้งานศาสนา สามถึงห้า มิถุนายนนี้ หน้าลานพลาซ่า อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก กรุงเทพมหานคร สราญกรุงสำราญใจ พบกิจกรรมสุดพิเศษมากมาย อาทิ การบรรยายศาสนธรรมและเสวนาโดยคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ รวมด้วยอินฟลูเอนเซอร์ระดับแม่เหล็ก ตื่นตาไปกับกิจกรรมจักรวรรดิออตโตมัน ยิงธนู สนุกให้สุดไปกับ Fun Park Zone ช็อปสินค้าเสื้อผ้า ดี ไอ วาย สบายๆ อิ่มอร่อยกับอาหารฮาลาลมากมายกว่า สองร้อย ร้านค้า ร่วมซื้อบัตรรับประทานอาหารโต๊ะจีนมุสลิมการกุศล เพื่อระดมทุนบริจาคซื้อที่ดินวากัฟให้กับมัสยิดบางอุทิศ ร่วมสราญกรุงสำราญใจไปกับเรา ติดต่อประสานงานหรือจองพื้นที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด สี่ เจ็ด สอง สอง สอง